พี่น้องคะ โบราณเพิ่นว่า ถ้าอยากได้ช้างงาก็ให้เข้าป่า ถ้าอยากได้ช้างเผือกก็ให้เข้าป่าเลิกค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะ บอสโจยมนิลค่ะ ก็ได้เข้าไปป่าเลิกเลยค่ะพี่น้อง เพื่อตามหาช้างเผือกค่ะ แล้วพี่น้องฮู้บ่คะว่าบอสโจเลาได้มาแล้วเด้ ช้างเผือกนั่นพี่น้อง เพราะว่าเลาก็มาไลฟ์สดแล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีไลฟ์กลุ่มปิด เพื่อเปิดตัวนางเอกใหม่นำ แล้วอีกอย่างค่ะ นางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนใหม่นี่ ถือว่าใหม่แกะกล่องเลยพี่น้อง ยังบ่ได้ขึ้นเวทีใดเลย แต่ว่าพี่น้องคะบ่แม่นว่าน้องสิบ่ดังสิบ่มีชื่อเสียงเดะ น้องเป็นคนมีชื่อเสียงอยู่แล้วค่ะ แล้วนางเอกใหม่นี่ก็บ่แม่นธรรมดาเดะพี่น้อง น้องเป็นดีกรีศิลปิน แอนเจ้าของแบรนด์ผ้าไทยละไมแบรนด์ เจ้าของเพลงผู้สาวนุ่งซิ่น สะออนอีสาน หมอลำผ้าไทย พี่น้องน้องอ๋อมแอมละไมแสงทอง อันนี้นะคะเป็นเฟซใหม่ของน้องมีผู้ติดตาม สามหมื่น คนค่ะพี่น้อง สามหมื่น กว่าคน แต่ว่าผู้ติดตามเฟซเก่าของน้อง ที่น้องเข้าเฟซบ่ได้นั่น สามแสน กว่าคนค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเฟซใหม่น้องนะคะ ก็ฝากไปติดตามเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้สาวสีก็ติดตามแล้วเด้ น้องออมแอมนะคะ ออมแอมละไมแสงทองนะคะ วงเล็บเฟซใหม่ด้วยนะคะพี่น้อง ผู้งามพี่น้องผู้งามคัก งามอีหลีสมแล้วที่เป็นช้างเผือก งามบ่พอพี่น้อง เสียงก็ม่วนนำ แล้วน้องนะคะก็ได้ มื้อนี้นะคะน้องก็ได้ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ของน้องเป็นซิงเกิลใหม่ของน้องค่ะ เพลงนี้นะคะน้องก็ได้ไปถ่าย เอ็ม วี ที่ป่าเลิกเลยค่ะพี่น้อง ชื่อเพลงว่า งิ้วตองต้อนวอนพี่ใจเดียวค่ะพี่น้อง น้องออมแอมนะคะ ผู้งามสมกับเป็นช้างเผือกค่ะพี่น้อง แล้วก็มาถึกจังหวะ เขาเอิ้นว่ามาถึกจังหวะ มาถึกที่ ถึกเวลา เป็นหยังว่ามาถึกจังหวะติ จังหวะตอนนี้น้องกำลังปล่อย เอ็ม วี นะคะ และจังหวะที่สองก็คือตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังเป็นกระแสพี่น้อง ทั้งในโซเชียลนะคะ ก็กำลังเป็นกระแสอย่างแรงนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ ก็มาได้ถูกที่ก็คือที่นี่แหละ ที่ขาดนางเอก นั่นแหละเราก็ได้พบแล้วนะคะ เพราะว่าน้องคนนี้มากด้วยความสามารถ มากด้วยความเพียบพร้อม เชื่อว่าถ้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง รับรองอนาคตไกลแน่ๆค่ะ น้องเขาก็ติดตามเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันต่อไปนะคะว่าน้องออมแอมนะคะสิได้มาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อใด สาวสีเชื่อเลยค่ะว่ามื้อนั้น ถ้าเปิดถ้าปิดสังกะสีปิดวิกสังกะสีแตกอีกแน่นอน ถ้าแม่นเบิ่งไลฟ์สดก็ คงสิหลายหลายแฮงพี่น้องเชื่อว่าล้านแตกอีกแน่นอนค่ะ เพราะว่ากระแสตอนนี้ก็คือ เขาอยากเห็นนะพี่น้องมีแต่คนแฟนคลับหมอลำเนี่ยค่ะอยากเห็นว่า นางเอกหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใหม่ สิเป็นแบบใดสิเลิศบ่สิปังบ่ แต่ว่าบอโจยมนิลนะคะเราก็ได้ ฉายาอยู่ค่ะว่าเป็นนักปั้นมือทองนะคะบอโจเราก็ได้ฉายานี้คือกัน เพราะว่าหลายท่านหลายคนก็ถือบอโจยมนิลปั้นมาแล้วนะคะ พี่น้องคะก็มาติดตาม สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ติดตามน้องออมแอมกันต่อไปนะคะแต่กระแสตอนนี้คือมาแรงมากพี่น้อง มาแฮงอีหลีเพราะว่าแฮชแท็กคู่กับ อุ๋งอิ๋งออมแอมพี่น้อง มันสร้างสองตัวได้นี่ มันสร้างเผือกสองตัวได้นี่ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้นะคะ หมอแฟนคลับหมอลำค่ะกำลังจับตามองสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ค่ะ ว่าสิสร้างสีสันอีหยังขึ้นให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกนะคะ สาวสีก็เป็นอีกผู้หนึ่งนะคะที่ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ จะติดตาม รอดูนางเอกใหม่ด้วยแล้วก็ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะพี่น้อง จังไดจังใดก็ไปให้กำลังใจกันหลายๆพี่น้องตอนนี้บอโจก็กำลังไลฟ์สดบอกรายละเอียดอยู่ถ้าทุกอย่างมันโอเคลงตัวก็คือจะกำหนดวันได้เลยพี่น้องว่าสิให้น้องมาขึ้นมื้อใดนะคะเฮาก็สามารถติดตามได้ที่อ่า Facebook ของหนุ่มโจยมนิลก็ได้นะคะของบอสโจนะคะพี่น้อง แล้วแล้ว แบบว่าอัปเดตอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะบอสโจยมนิล สุดท้ายค่ะพี่น้องก็ฝากกดติดตาม Facebook ของน้องออมแอมละไมแสงทองนะคะเฟซใหม่นำเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะแล้วก็ เป็นกำลังใจ ให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยค่ะค่ะพี่น้อง เฮากับมาล้อเบิ่งกันค่ะว่าน้องออมแอมนะคะสิได้ขึ้นกับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อใดค่ะเฮาก็ไปให้กำลังใจกันหลายๆเด้อพี่น้องเชื่อว่างานนี้ต้องปังแน่ๆค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวสีกับมาบอกข่าวเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้นะคะก็ฟังทั้งบอโจไลฟ์สดทั้งเบิ่งข่าวก็เห็นว่าเออต้องฟ้าวมาเว้าก่อนแล้วพี่น้องสิว่าสาวสีบ่ทันเขา ค่ะจังไดก็ฝากติดตามน้องออมแอมไว้นำค่ะพี่น้องแล้วก็ฝากกดติดตามช่องสาวสีเมืองเลยด้วยเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปอีกเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะ